เฮ้ยนั่นมันจะน่าจะเป็นมดตัวนั้นแน่เลยอ่ะ อ่าช่วยผมด้วยนะครับ โอ้ไม่นะ เอ่อ อยู่ตรงนั้นนะเจ้าแชมเปี้ยนเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง เด็กปลอดภัยไหมซีดาน ก็เขาก็น่าจะเป็นไม่เป็นไรนะ ห้อยตรงแต่งอยู่งั้นน่ะ บอกปลอดภัยกับผีอะสิผมสบายดีเสียงนั้นมัน น่าจะเป็นเจ้าหญิงไอ้เจ้าชายปักอะนะ ฮะ เฟย่าเธอไปอยู่ไหนมา เอ้ยเจ็บนะ วิธีการสู้กับตัวนี้นะครับขออย่างเดียว อย่าโจมตีกายภาพใส่ <laughs> ผมขอแค่นั้นแหละ เพราะไม่นั้นมันจะใช้ท่าแรงๆกลับมานะครับ โนกายภาพ วีบี โฟกัส แล้วก็ไมตี้การ์ด สตีล ไวเลสโอเค เราจะ อย่าโจมตีกายภาพใส่นะครับ วีโฟกัสรอบสอง ผ้าท่าพายุทรายโหดใช่ครับเพราะว่า ท่ามันจะบังคับให้เลือดเนี่ยกลายเป็นหลักหน่วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเลือดเท่าไหร่ก็ตาม เลือดคุณจะกลายเป็นหลักหน่วยทันที สรุปไม่มีท่าโจมตีเลยนะ <laughs> Annoyment วีวีโฟกัสอีกรอบหนึ่ง เนี่ยมันใช้ Sandstorm แล้ว ต้องเล่นไสยเวทใส่ใช่ใช่ไม่ว่าเราจะมีเลือดเท่าไหร่ เราจะกลายเป็นหลักหน่วยทันทีนะครับ ไม่สนว่า เลือดเลือดคุณจะมีเท่าไหร่ จะกลายเป็นหลักหน่วยทันที เมทิลเวส โอเค อันนั้นเนี่ยใช้ท่านี้ดีกว่า Pumpkin Head นะ ควีน่ามีท่า Limit Break ไหมมีครับ อ้อย คุณมนุษย์สวัสดีนะครับ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ไงเพราะว่ามันต้องการ เอช พี ควีน่าให้มีแค่ เอช พี แค่หนึ่ง ผมลืมไปเรามี Pumpkin Head อยู่นี่ว่ะ